นักวิจัยไทยก็โด่งดังไประดับโลกเลยนะครับคุณผู้ชมฮะที่สามารถเอาพืชกินได้ที่มีความปลอดภัย ไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย ไปดูแลสุขภาพของไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยเรื่องโรคมะเร็ง
เราก็มีโอกาสได้ช่วยผู้ป่วยมะเร็งหลายพันรายนะให้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเป็นปกติ
อื ม
คือจริงๆงานวิจัยทั้งหมดเนี่ยตอนนั้นที่ผมทำเมื่อ สี่สิบสี่ ปีที่แล้ว ผมทำอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตอนที่ผมเป็นอาจารย์อยู่นะครับ
ครับ
ก็เกิดขึ้นจากการที่เราต้องการเอากองมังคุดเปลือกมังคุดเนี่ยจากขยะให้มันเป็นสมบัติในการดูแลสุขภาพ ก็เกิดขึ้นตรงนั้นนะฮะแล้วต้องการที่ยกระดับราคามังคุดเวลาที่ราคามันตกลงไป
อื
เราก็ใช้วิทยาศาสตร์เข้าไปจับนะครับ
ม
เพราะในงานทั้งหมดของเราเนี่ยก็เกิดขึ้นจากความต้องการในการทำวิจัย ให้เกิดประโยชน์กับมนุษยชาติจากทรัพยากรธรรมชาติบ้านเรา วันเราก็มีการใช้
อ๋อ
มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งโบโบให้มันเสริมฤทธิ์กัน
ค่ะ
แล้วให้พลังงานกับเม็ดเลือดขาวนะฮะแล้วก็เพราะร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวอยู่
อ๋อ
สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ด
ครับ
ทำไมไม่ใช้เม็ดเลือดขาวของเรา ซึ่งธรรมชาติสร้างมาให้สร้างภูมิคุ้มกันให้เราให้ทำหน้าที่แทนนะครับ
อืม อื
ค่ะ
อันนั้นคือจุดที่ทำให้เกิดนวัตกรรมขึ้นมามากมายนะครับ
ม อ๋อ
สูตรที่เราพัฒนาขึ้นมาเป็นภูมิคุ้มกันบำบัดซึ่งสามารถที่จะจัดการกับมะเร็ง
ค่ะ
เราเห็นว่าไอ้
อืม
killer T cell มันจัดการกับเซลล์ผิดปกตินะครับ
ฮะ
อืม
ถ้าเซลล์ไหนมีผิดปกติมันจะมีตำหนิอยู่ที่ cell membrane แล้ว killer cell มันจะวิ่งเข้าไปหาเจาะติดเลยนะครับแล้วก็
อา อ๋อ
ค่ะ
พ่นสาร granzyme ย่อยมันไปเลย
อืม
แต่เซลล์ปกติไม่มีความตำหนิตรงนั้นมันจะวิ่งเข้าไปหา
ค่ะ
ทักทายแล้วก็เป็นเพื่อนกัน จากไป
เขาก็ไม่ไปยุ่ง
อ่า
อืม
แล้ว killer T cell มันจัดการแล้วมันมีความจำเกิดขึ้นนะครับ
อืม อา
เป็น memory cell เนี่ยครั้งหนึ่งเคยจัดการกับปัญหานั้นปัญหานั้นกลับมาทีไรระบบภูมิคุ้มกันเราจัดการทันที
โอ
ค่ะ
มันเสมือน้มีวัคซีนอยู่ในร่างกายครับเพราะฉะนั้นคือคนที่หายจากมะเร็งแล้วด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดตรงเนี้ยเขาถึงไม่เป็นอีก
อ๋อ อืม
อ๋อ
ยกเว้นว่าไปใช้อย่างอื่นก็จะกระทั่งทำลาย killer T cell ของเราหมด
อ๋
อืม
ครับ
อ
อันนี้คือคือสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่วิเศษของทางวิทยาศาสตร์นะฮะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเราสามารถใช้ทรัพยากรธรรมชาติไปกระตุ้นมันขึ้นมาได้
ไปดูแลธรรมชาติที่มีอยู่ในร่างกายของเราเองอยู่แล้วอา
ครับ ให้มันกลับมาเป็นธรรมชาติที่ที่สุดยอด
ร่างกายมนุษย์ของเราทุกๆคนเนี่ยเรามีภูมิคุ้มกันที่เปรียบเสมือนทหารที่อยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้วแต่ทหารเหล่านี้ค่ะมันสามารถลดจำนวนลงได้
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่
ตามวันเวลาตามสิ่งแวดล้อมตามโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามา
ครับ ครับ
ถ้าทหารของเรามันลดต่ำลงมากๆร่างกายจะมีปัญหาแล้ว
ถูกต้อง
ทีนี้เราก็ใช้นวัตกรรมนี้แหละที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติไปกระตุ้นเพิ่มจำนวนทหารแบบนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ใช่ครับแล้วเราก็เพิ่มอย่างปลอดภัยด้วย
อืม
สารสกัดจากธรรมชาติซึ่งกินมาแล้วหลายชั่วคนนะครับแล้วสังเกตนะเวลา
ครับครับ
killer T cell มันจัดการกับเซลล์มะเร็งมันจัดการกับเซลล์ที่มีความผิดปกติที่ cell membrane เท่านั้น
อืม
เซลล์ปกติมันจะไม่แตะเลยเพราะฉะนั้นวิธีจัดการกับปัญหาที่โดยวิธีการมุ่งเป้าอย่างแท้จริง
สนใจปรึกษาปัญหาสุขภาพ โทร หนึ่งหนึ่งห้าสี่